อยู่ฐานอยู่ฐาน
กระตักไม่หมดเลยพี่
ได้ไหมนะฮะโอ้กระตุกเลยกู
ได้
นั่นมันเล่นเป็นไหมน่ะ มาอยู่มายัง
แม่งมาหมดเลยเออ
ตาย
กูโดนเลยยิบหาย
เอาก็จะเข้าไปในฐานมันทำไมวะเนี่ย
วิ่งละ กูเป็นละ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว กลางหนึ่งกลางหนึ่งล่วงไปหนึ่ง ไปฐานเพื่อนเรา
เหี้ย
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างงี้วะเฮีย
เหี้ยจริง
โอ้ยแมวแมวแมว วิ่งหนีไม่ทันเฟย เฮ้ยกระสุนหมด เลยเลยเว้ยเว้ยเวรแล้วไงกูกระสุนหมด กระสุนหมดครับ ช่วยหน่อยเฮียยืนฟรีอยู่ได้กวย
คนใครว่าชื่อ ใครว่าชื่อสังคัง
โอ้ มากองอะไรตรงนี้นี่เยอะแยะเลยเนี่ย
ยิงมันสิ เอา โอดแม่มันหัก
ตายเลยเฮียอดฆ่าเลยกู
แกนไม่
เอา เมื่อกี้กูก็กด skill มา skill มา skill มา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
skill
stand down ตายเพื่อนตายเฮีย
นี่ สเตย์ดาวตาย
ไปแล้วกู
ในตัวขับวาง
เฮ้ยแม่งมันยังจะสู้กูอีกโอ้โหนิวเคลียร์ไอ้สัตว์ไม่ไม่ไม่จะตายแล้วช่วยหน่อยแล้วอยู่ตรงกลางเนี่ย
ไหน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 
เร็ว หนีอยู่เนี่ย เฮียแม่ง
ไหนไหนไหน
สองตัวเลยสัตว์เฮ้ยนิวเคลียร์แม่งก็มา
ไหน
เฮโรส
ตบแม่งเลย
เออโรสแม่งมาเมื่อกี้ เอลน่า เอลน่า เดี๋ยวประจำตำแหน่งก่อนแป๊บนึง
ไหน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  เอื้อโดนไฟเผาตายควาย
ฮะไฟเผาเดี๋ยววะ
เอื้อโดนจนได้
โห ลักเกอร์นินจา เฮ้ยคาร์บอยมาคาร์บอยมาอยู่ฐานมันอยู่ฐานมันไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นไม่เป็นว่ะคาร์บอยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอขาเคน เทคเดี๋ยวมึงเจอเทคเคนแน่นอนเฮีย
ไอ้ตัวนึงกำลังมา
อุ้ย ยิง support หน่อยพี่
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ตอนเนี้ย
โดนเผาตายห่า มึง เออ มันกูโคตรเก่งเลยว่ะ รถมาชิบหายแล้วตบแม่งเลย
โอ้โหกระตุกเลยเฮียกู
เฮ้ยไม่ได้แดกหรอก
แมวแมวไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮียเอลหน้ามา อยู่ข้างบนข้างบน ล่วงสิครับเจอนิวเคลียร์กูยิงล่วงดิครับ ตายเอาไม่ตายเอาเพื่อนเรียบลาดกูเฉยเลยเฮียเอ้ย
เออ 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 เออสเตย์ดาวมากูไปละ พี่สเตย์ดาวมา
เอลหน้ามาเหรอโอ้โหแม่งมาละมาละยิงยิงอยู่เอ้ยเฮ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 ้ย
อย่าเฮ้ย
กูหนีก่อนแป๊บนึงปีนก่อนปีนก่อนไม่ได้ไม่ตาย
เอื้อโดนกูไม่ได้แดกหรอก
โอ้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันนะเพื่อน เมื่อกี้ใครมาวะโอ้โหคาร์บอยเหรอ
ตบแม่งตบแม่ง
เอ้าโดนเลยเนี่ย
ตบแม่ง
โอ้เวลหนึ่งด้วย
โดนใครวะ
ลอยมาแต่ไกลเลยเมื่อกี้หลบไม่ทัน โอ้
โดนกูซัดตักหน้าแม่งเลย
กำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละเฮีย เอวหน้ามาหลังเข้า
หลังก็เอื้อ บอมมาแต่ไกลเลย
บอกแล้วเอวหน้ามาหลังเข้าเฮียเนี่ยมาแล้วเจอแล้วเฮีย
ว่าบอมไม่คิว
ตายดิสัตว์เอโรสเหรอไอสัตว์ยิงกูแล้วเมื่อกี้อะไรครับคือโดดเต้นโชว์เลยนี่เฮีย
ตบแม่งตบแม่งตบแม่ง
ไว้ วางขี้แป๊บ <laughs> รับรองมีคนเหยียบแน่ไอ้เฮีย
เออมันยิงดัก
เนียนที่สุดแล้ว โอ้ยเสียงอะไรวะ วางหน่อยไปแล้วตูมตาย
บุ้ม
<laughs> ไปแล้วกูไม่อยู่เลยเฮ้ย แซมมิน่าแซดพีมาวะขอแล้วกันอันนี้ไม่มีละ
ใจเย็น
เผื่อมันฟันกูจะได้บล็อกทัน มายังวะ อยู่ฐานใช่ไหมเนี่ย
สเตย์ดาวมาพี่สเตย์ดาวมา
โอ้ ไม่โอ้โหเกือบตายดีนะหลบทัน
เฮีย
เอ๊ะอะไรอะไรอุ้ยไม่โดนวะเฮีย ไหนวะ
ผมนี่ด่าเฮียเต็มที่
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น เอือตายฮะ
ตาย เฮีย
ยิงกูเหรอไอ้สัส
มานี่ดิสัตว์คาร์บอย มานี่ดิมานี่ดิ
เอาเกาะแป๊บ
ไปไหนเฮียไปมันมาสู้กูมานี่
โอ้แหลกมากเลยเฮีย คนเยอะ
มา บุกฐานละ
รอมันมานี่แหละ
ไปอ่ะ
ทางมันแคบเว้ยกูยิงไม่ค่อยโดนนี่เฮียปืน
เอื้อ
เหือตาย
เร็วหนึ่งเร็วหนึ่ง
เฮ้ยเกิดมัน
อย่าซ่าอย่าซ่า เร็วหนึ่ง
เพื่อนตายเฮีย โอ้โห โอ้โห
เร็วหนึ่งอย่าซ่าเร็วหนึ่งอย่าซ่า
เจอแมวหน่อยเป็นไงบ้างโอ้โห เอ้าไม่ได้คะแนนเหรอเอ้าไอสัตว์อุตส่าห์
มันต้องให้เราอยู่รอดพี่ถึงจะได้คะแนน
ได้ อู้อะไรวะอุตส่าห์พีชีพ
นี่แน่ เออ
ชนะ
ตบแม่งเลยเอาไงวะ
ใครไม่มันยิงกูวะแถวนี้เฮีย ข้างบนเฮีย เวล
ผม 18เซิงมาก
โอ้เวล10แล้วดู ทึนแม็กซ์ ได้เงินทุนมา 2,000 นะครับแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะคริสตัล เอาไว้สุ่มของ normal นะ ดูดิครับได้ของอะไรบ้างครับได้เงินทุนมา 5,000 บาทนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบสุดคุ้มมากนะฮะก็สำหรับเกมนี้นะถ้าใครที่อยากจะเล่นก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์โหลดไว้ข้างล่างเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับกับGunZนะฮะบ๊ายบายครับบ๊ายบายจุ๊ๆ หากพวกคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมมีแฟนเพจมานานแล้วนะอย่าลืมไปกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ